สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะให้ดูตัวอย่างของไอ้เจ้า RTAC โมดูลที่มีปัญหานะครับ สำหรับเจ้า RTAC โมดูลตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ติดต่อกับ encoder นะครับเป็นตัวกลางที่อยู่ระหว่าง encoder กับ Control Card หรือ Mainboard ของ ABB ได้นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่รับสัญญาณจาก encoder มานะครับจากนั้นก็จะส่งสัญญาณที่ได้จาก encoder ส่งต่อไปที่ Mainboard หรือ Control Card ของ ABB ได้นะครับ สำหรับประเด็นของตัวนี้นะครับสำหรับปัญหาของเจ้า RTAC โมดูลตัวนี้นะครับก็คือมันจะมีหลอดไฟ LED สีส้มติดค้างอยู่ตรงตำแหน่ง ที่มีอักษร WD/INIT นะครับอยู่ตลอดเวลานะครับติดค้างอยู่ตลอดเวลาซึ่งสภาพโดยปกติทั่วไปนะครับถ้าเป็น โมดูลที่ดีๆไม่มีปัญหาเนี่ยเจ้า LED ตรงนี้นะครับก็จะติดช่วงสั้นๆนะครับจะ ติดระหว่างขึ้นในช่วงสั้นๆในช่วงที่มีการ on power ขึ้นใหม่ๆนะครับมีการ on power เข้ามาใหม่ๆนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็จะติดค้างอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ไม่ดับนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับก็จะส่งผลทำให้ไม่สามารถที่จะรันได้ใน closed loop mode ได้นะครับก็คือมันจะไม่อ่าน จะไม่ทำการประมวลผลจะไม่ทำการส่งสัญญาณไปให้กับ Control Card นะครับแล้วก็จะทำให้เกิด Error นะครับเกิด Fault นะครับทำให้ รันได้ใน Closed Loop Mode ไม่ได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับหลังจากที่แอดมินทำการเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วนะครับ ก็ ไอ้เจ้า LED ตรงนี้นะครับก็จะกระพริบ จะสว่างในช่วงสั้นๆนะครับหลังจากที่ on power นะครับจากนั้นก็จะดับลง นะครับ